แฟนบอลอาร์เซนอลคงต้องลุ้นกันหนักแล้ว เพราะล่าสุดพรีเมียร์ลีกได้เลือกไมเคิ่ล โอลิเวอร์กรรมการคนดังมาเป็นผู้ตัดสินในเกมลอนดอนดาร์บี้ระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งแน่นอนว่าแฟนบอลปืนใหญ่คงรู้ดีว่าไมเคิ่ล โอลิเวอร์ไม่ได้เป็นกรรมการที่พวกเขาชื่นชอบสักเท่าไหร่ ผลงานของทั้งสองทีมตอนนี้ค่อนข้างต่างกันพอสมควร โดยเชลซีฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนำโดยเอนโซ มาเรสกาขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 4 ในตาราง ขณะที่อาร์เซนอลฟอร์มตกลงมาอยู่ที่อันดับ 5 และไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันแล้ว สำหรับเกมนี้โอลิเวอร์จะเป็นผู้ตัดสินหลักโดยมีสจวตเบิร์ดและเจเมนวาริงรับหน้าที่ผู้ช่วย ส่วนแอนดี้แมดลีย์จะทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่ 4 และพรเทียนี่จะเป็นกรรมการในห้อง VAR ที่พูดถึงโอลิเวอร์ก็คงจะไม่พ้นเรื่องดราม่าที่แฟนบอลเดอะกันเนอร์ไม่ค่อยปลื้มกับเขา เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยแจกใบแดงให้เลอันโดร ทรอสซาหลังจากที่แข้งปืนใหญ่ไปเตะบอลทิ้งในแมตช์เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา และล่าสุดเขาก็สร้างกระแสอีกครั้งในฐานะกรรมการ VAR ในแมตช์เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบแมนยูไนเต็ดที่ทำให้เดวิดคูดผู้ตัดสินต้องไปเช็คภาพช้าข้างสนามจนนำไปสู่การเปลี่ยนคำตัดสินและให้จุดโทษที่กลายเป็นประตูชัยให้กับขุนค้อน ซึ่งแน่นอนว่าแฟนบอลอาร์เซนอลคงต้องลุ้นกันสุดๆกับการตัดสินของเขาในเกมนี้ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ